พรีวิวยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 5 แต่ละคู่เป็นยังไงบ้างคู่ไหนเด็ดคู่ไหนโดนมาดูกันเลยครับซึ่งเราก็เดินทางเกินครึ่งทางมาแล้วเนาะนัดนี้ก็นัดที่ 5 แล้วเตะกันทั้งหมด 8 นัดโดยสัปดาห์นี้ก็จะเตะกัน 2 คืนเช่นเคยครับคืนวันอังคารแล้วก็คืนวันพุธนะครับเริ่มแรกคืนวันอังคารก็จะเริ่มเตะกันเที่ยงคืน 45 นะครับแต่ในตารางมันจะนับเป็นวันพุธที่ 27 พฤศจิกายนนะครับเนื่องจากมันเลยเที่ยงคืนของวันอังคารไปแล้วแต่เข้าใจง่ายๆก็คือคืนวันอังคารนี่แหละครับเที่ยงคืน 45 ก็จะเริ่มระเบิดความมันนะครับคู่แรกครับสโลวานบิทิสลาวาเปิดบ้านเจอเอซีมิลานบิทิสลาวาเนี่ยเป็นทีมบ๊วยนะครับเปิดบ้านเจอเอซีมิลานซึ่งเอซีมิลานเนี่ยรอบก่อนเพิ่งบุกไปตบมาดริดถึงบ้านมาความมั่นใจก็น่าจะมีพอสมควรเลยครับผมว่าเกมนี้ไม่น่ามีปัญหานะน่าจะเป็นโอกาสอันดีในการคว้า 3 แต้มสำหรับเอซีมิลานนะครับคู่ถัดมาครับเที่ยงคืน 45 เหมือนกันสปาร์ตาปรากเปิดบ้านเจอแอตเลติโกมาดริดคู่นี้ก็น่าจะแอตมาดริดแหละ 5 เกมหลังเนี่ยชนะรวดเลยครับและสปาร์ตาปรากเนี่ย5เกมหลังชนะได้แค่ 1 ส่วนที่เหลือก็คือแพ้ 2 เสมอ 2 หากดูจากฟอร์มก็ต่างกันอย่างชัดเจนเนาะและในยูฟ่ารอบก่อนแอตมาดริดก็เพิ่งบุกไปตบปารีสแซงต์แชร์กแมงถึงถิ่น 1-2 ก็น่าจะได้ความมั่นใจมาเหมือนกันนะครับก็ไม่น่าพลาดนะสำหรับแอตมาดริดเกมนี้ก็น่าจะบุกไปคว้า 3 แต้มจากสปาร์ตาได้ถัดมาเวลาตี 3ครับคู่แรกบาร์เซโลนาเจอแบรดคู่นี้เนี่ยหากดูจากชื่อชั้นนะบาร์ซ่าดูดีกว่าครับดูเหนือกว่าและแบรดเนี่ยดูเหมือนเป็นทีมรองบอลเนาะจากชื่อชั้นนะเกมนี้บาร์ซ่ากินหมูแน่ๆแต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับหากดูจากตารางคะแนนเนี่ยแบรดอยู่อันดับ 4 ของตารางคะแนนยูฟ่านะครับส่วนบาร์ซ่าอยู่อันดับ 6 เฮ้ยประมาทไม่ได้นะเกมเนี่ยและถึงแม้ว่าฟอร์ม 2 นัดหลังสุดของแบรดเนี่ยจะแพ้ทั้ง 2 นัดเลยในลีกนะแต่บาร์ซ่าก็ไม่ชนะใครเลยเหมือนกันนะครับ2นัดหลังสุดแพ้กับเรอัลโซเซดัดแล้วก็เสมอเซลตาบิโกจุดนี้มันก็ไม่ค่อยต่างกันเลยนะครับบาร์ซ่าเนี่ยลามินยามาลเจ็บเนาะก็ส่งผลต่อทีมเยอะเลยขาดตัวลากเลี้ยงขาดตัวพาบอลจี้ใส่คู่แข่งก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเกมนี้ผมบอกเลยบาร์ซ่าประมาทไม่ได้จริงๆครับแล้วดูจากรายงานนักเตะเจ็บเนี่ยเหมือนลามินยามาลยังไม่หายเลยนะครับน่าจะกลับมาไม่ทันก็ลุ้นนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับบาร์ซ่าแต่นักเตะโดยรวมผมก็ว่าดีกว่านะถ้าเกิดได้ 3 แต้มก็ส่งผลดีมากๆเลยนะครับก็จะขยับขึ้นไปอยู่อันดับบนๆเลยนะครับซึ่งเป้าหมายก็คือจบให้ได้มากกว่าอันดับ 8 เนาะอันดับ 8 ขึ้นไปก็จะได้เข้ารอบโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟอะไรทั้งสิ้นนะครับก็หวังว่าจะทำได้นะครับถ้าเกิดได้ 3 แต้มเกมนี้ก็ดีมากซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะได้นะได้เล่นในบ้านด้วยก็น่าจะชนะได้สัก 3-0 นะหรือถ้าเกิดฝั่งแบรดยิงได้ก็แบบ 3-1 หรือ 4-2 อะไรเงี้ยประมาณนี้ส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะถัดมาครับเลเวอร์คูเซ่นเจอเซาส์บวกคู่นี้ก็น่าดูเหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเลเวอร์น่าจะได้ 3 แต้มนะได้เล่นในบ้านด้วยแล้วฟอร์มในยูฟ่าก็ดีกว่าก็เลเวอร์แล้วกันถัดมาครับคู่นี้ก็น่าดูมากๆเลยนะครับบาเยิร์นมิวนิกเจอเปแอสเชคู่นี้บาเยิร์นครับเล่นในบ้านด้วยแล้วก็น่าจะอยากเค้นฟอร์มเพื่อไต่อันดับขึ้นไปเนาะตอนนี้อยู่อันดับ 17 ส่วนเปแอสเช ก็ต้องการ 3 แต้มไม่น้อยไปกว่าบาเยิร์นนะครับต้องการมากกว่าด้วยซ้ำอยู่อันดับ 25 นะโซนนี้คือไม่ได้ไปต่อนะครับต้องขยับขึ้นไปให้ได้อันดับ 24 ขึ้นไปอ่ะเพราะฉะนั้นต้องคว้า 3 แต้มให้ได้ครับถ้าเกิดอยากขยับขึ้นไปโซนที่ได้ไปต่อแต่ผมว่าฝั่งบาเยิร์นความแข็งแกร่งเหนือกว่าครับได้เล่นในบ้านด้วยแล้วก็แฮร์รี่เคนกำลังฟอร์มร้อนแรงมากๆนัดล่าสุดก็เพิ่งแฮตทริกไปบางนัดยิง 4 ลูกอะไรเงี้ยโอ้โหโหดมากส่วนเปเชก็ยังต้องปรับจูนกันต่อไปนะครับหลังจากที่เสียปัปเป้ก็โอ้โหยังหาร่องหารอยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเกมนี้บาเยิร์นไม่น่ามีปัญหานะน่าจะชนะได้ถัดมาครับอินเตอร์เปิดบ้านเจออาร์เบไลซิกคู่นี้ก็เป็นทีมโซนบนเจอโซนล่างเนาะอินเตอร์อยู่อันดับ5ฟอร์มดีเลยนะครับเจออาร์เบไลซิกทีมโซนข้างล่างเลยอันดับ 32 ยังไม่มีสักแต้มเลยนะซึ่งทางฝั่งอินเตอร์ก็มีเกมรับที่แข็งแกร่งแล้วก็มีเลาตาโรมาร์ติเนสที่ไว้ใจได้ในแนวรุกนะครับในการจบสกอร์ส่วนฝั่งอาร์เบไลซิกก็น่าจะเน้นเกมสวนกลับเร็วโดยที่มีลุยส์เบรนดาเป็นทีเด็ดแต่โดยรวมผมคิดว่าอินเตอร์ก็น่าจะมานะถ้าเกิดไม่เล่นผิดฟอร์มจริงๆอ่ะเกมนี้อินเตอร์ครับคู่ถัดมาแมนซิตี้เปิดบ้านเจอเฟเยนูร์ดคู่นี้ที่มันน่าสนใจก็คือแมนซิตี้เนี่ยแพ้มาแล้ว 5 นัดติดต่อกันอย่างที่ทุกคนทราบกันเนาะแต่เกมนี้ผมคิดว่าแมนซิตี้ไม่น่าจะแพ้ 6 นัดติดอะจากเกมก่อนๆที่เกมรับเพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วแบบเหมือนไม่ได้ซ้อมด้วยกันอะแบบยังไม่เข้าใจกันเนาะไม่ได้เล่นด้วยกันนานแต่ผมว่าหลังจากที่แพ้นัดผ่านมาเนี่ยผมว่าเป๊ปน่าจะไล่ไปซ้อมด้วยกันแล้วอะแล้วก็ฮาแลนด์ที่ใช้โอกาสเปลืองก็น่าจะไล่ไปซ้อมยิงอะส่วนฝั่งเฟเยนูร์ดก็น่าจะเน้นเกมรับเข้าสู้แล้วก็ใช้ลูก set piece ในการเล่นงานแมนซิตี้ซึ่งก็ไม่แน่ แต่โดยรวมผมคิดว่าแมนซิตี้น่าจะกลับมาสะกดคำว่าชนะได้นะคู่ถัดมาสปอร์ติ้งเปิดบ้านเจออาร์เซนอลคู่นี้ก็น่าดูมากๆเลยนะครับสปอร์ติ้งช่วงที่ผ่านมาคือฟอร์มดุดันมากๆนะครับเกมยูฟ่านัดล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มแมนซิตี้ 4-1 โคตรโหดโยเกเรสเนี่ยโหดมากแฮตทริกและช่วงที่ผ่านมาคือยิงแบบถล่มทลายจนได้รับความสนใจจากยอดทีมจากยุโรปเนาะก็จับตามองกันเป็นแถวเลยนะครับและอันดับในตารางตอนนี้ก็อยู่อันดับ2นะครับเป็นรองแค่ลิเวอร์พูลส่วนอาร์เซนอลอยู่อันดับ12ครับฟอร์มเนี่ยค่อนข้างต่างกันเลยนะฝั่งสปอร์ติ้งเนี่ย9นัดหลังคือชนะรวดเลยนะครับส่วนอาร์เซนอลก็มีแพ้บ้างเสมอบ้างอะไรงี้นะครับเกมยูฟ่านัดล่าสุดก็แพ้ให้กับอินเตอร์ 1-0 แต่ถ้าว่าเกมนี้มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับเนื่องจากฝั่งสปอร์ติ้งเนี่ยที่ฟอร์มดีๆที่ผ่านมาเคยอยู่ภายใต้การทำทีมของอโมริมเนาะซึ่งอโมริมนัดนี้ไม่อยู่แล้วนะครับไปคุมแมนยูแล้วก็น่าสนใจเหมือนกันว่าฟอร์มจะยังดีต่อเนื่องหรือเปล่าซึ่งนักเตะก็ยังอยู่กันครบนะครับเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะสูสีกันนะเจอกับอาร์เซนอลอ่ะและในใจแบบแอบคิดว่าเฮ้ยเหมือนอาร์เซนอลจะมาว่ะรอดูครับว่าจะเป็นยังไงถัดมาครับคู่สุดท้ายของคืนแรกยังบอยส์เปิดบ้านเจออาตาลันตาคู่นี้อาตาลันตาละกันนะถัดมาครับอีกคืนหนึ่งคืนวันพุธหรือขึ้นในตารางก็จะเป็นพฤหัสที่ 18 พฤศจิกายนนะครับเพราะมันเลยเที่ยงคืนวันพุธเนาะเที่ยงคืน 45เลสตาเบลเกตเปิดบ้านเจอสตุตการ์ดคู่นี้สตุตการ์ดละกันถัดมาสตวมการ์ดเจอคิโรนาละกันถัดมาครับคู่ตี 3แอสตันวิลล่ เจอยูเวนตุสคู่นี้ผมว่าน่าสนุกนะ คู่นี้หากดูจากฟอร์ม 5 นัดหลังเนี่ยยูเวนตุสดีกว่าครับเสมอ 3 ชนะ 2 ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ 4 เสมอ 1 แต่ในอันดับยูฟ่าเนี่ยแอสตันวิลล่าดีกว่านะครับอยู่อันดับ 8 ส่วนยูเวนตุสอยู่อันดับ 11 และเกมนี้แอสตันวิลล่าได้เล่นในบ้านด้วยก็ได้เปรียบด้วยความเป็นเจ้าบ้านเนาะแต่ผมคิดว่ายูเวนตุสน่าจะมาคว้าชัยในบ้านแอสตันได้นะ คิดว่างั้นหรือไม่ก็เสมอถ้าเกิดโกแชมป์โลกอย่างเอมิเลียโนมาร์ติเนสโชว์ฟอร์มแบบ super save แบบอุตลุดอ่ะก็ไม่แน่นะครับคู่ถัดมาครับโบโลญญาเจอลิวคู่นี้หากดูจากที่ผ่านๆมาเนี่ยลิวดูดีกว่านะครับแต่ผมอาจจะช่วยโบโลญญาแล้วกันให้แบบพลิกล็อกอะไรเงี้ยโบโลญญาเนาะถัดมาครับเซลติกเจอคลับบรูกคู่นี้เซลติกแล้วกันถัดมาดินาโมซาเกรบเจอดอร์ทมุนด์คู่นี้เอาใจช่วยดอร์ทมุนด์ถัดมาลิเวอร์พูลเจอเรอัลมาดริดครับคู่นี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับลิเวอร์พูลฟอร์มร้อนแรงมากครับเป็นทีมจ่าฝูงทั้งในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟ่านะครับส่วนเรอัลมาดริดถึงแม้ว่าในลาลิก้าจะแบบตามบาร์เซโลนาติดๆเนาะแต่ในยูฟ่าเนี่ยอยู่โซนกลางๆตารางเลยนะครับอันดับ 18 ก็ทำแต้ม6เรี่ยราดครับบางนัดควรชนะได้ก็แพ้ซะงั้นอะไรเงี้ยและนัดนี้ก็ต้องบุกไปเยือนลิเวอร์พูลถึงถิ่นนะครับฝั่งลิเวอร์พูลเขาหวังจะล้างแค้นอยู่นะครับโมซาลาห์กำลังฟอร์มดีเลยอยากยิงมาดริดใจจะขาดแล้วนะครับส่วนฝั่งมาดริดนักเตะเจ็บเยอะมากนะครับก่อนหน้านี้ก็มีดาบิดอาลาบาดานี่คาปาคาเอเดมิลิเตาออเรเลียงชูอาเมนี่ลูคัสบาสเกสโรดิโกและล่าสุดก็วินิซิอุสจูเนียร์ครับโอ้โหหนักมากนะครับเห็นแบบนี้หลายๆคนจะคิดว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลกินนิ่มแน่ๆแต่อย่าประมาทนะครับฝั่งมาดริดเขามีบ๊อบบี้เอนดริกและก็ลูกกระจอกข้างไข่ของเขาอย่างกูแลเอ็มบัปเป้เบลลิงแฮมก็พร้อมรับใช้บ๊อบบี้เอนดริกในเกมนี้ <laughs> อย่าประมาทนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ประมาทไม่ได้เลยก็คือมาดริดเนี่ยเขามีความเก๋าครับ รายการนี้มันคือรายการของเขานะครับ ประมาทไม่ได้เลย แต่หากดูจากความพร้อมต่างๆ นานานะ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะได้นะ ได้เล่นในบ้านด้วยลิเวอร์พูลแล้วกัน ถัดมาครับโมนาโกเจอเบนฟิก้าคู่นี้อาจจะช่วยเบนฟิก้าเนาะและคู่สุดท้ายครับ PSV ไฮเฟนเปิดบ้านเจอชัตตาโดเนตคู่นี้ PSV อ่ะคร่าวๆประมาณนั้นนะครับกับการพรีวิวยูฟ่ารอบแรกนัดที่ 5 นะครับแล้วทุกคนครับคิดยังไงรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนอยู่ และคิดว่าทีมที่คุณเชียร์ในนัดที่ 5 นี้จะเป็นยังไงฟอร์มเนี่ยจะชนะได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน